สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ถุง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  <laughs> มาพร้อมกับเป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องพกติดตัวเวลาเดินป่านะคะ นั่นก็คือถุงกันทากค่ะ <laughs> ถุงกันทากวันนี้นะคะ มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายผ้ามากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบหรือว่าจะเลือกตาม เอ่อการใช้งานนะคะ ก็แล้วแต่ตามความชอบหรือการใช้งานของแต่ละคนนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูกันก็มีสามแบบ เอ่อ สามแบบด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าดิบนะคะ ผ้าดิบนะคะ สีขาวนะคะ เคลือบน้ำยากันทากนะคะ เจาะนะคะ เป็น free size นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สีขาวนี่ก็คือแบบเวลาทากเกาะขึ้นเรานะคะ ขึ้นบริเวณขาก็จะเห็นได้ชัดนะคะ เป็น free size นะคะ ใช้ได้ทั้งแบบ เอ่อ ไซส์ ไซส์ขนาดไหนก็ใช้ได้นะ <laughs> แล้วก็มีแบบนักเรียนหรืออะไรแบบนี้ก็นิยมมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นถุงกันทากแบบว่าขั้นเริ่มต้นนะคะ ที่แบบว่าคนที่ไม่ได้เดินป่าบ่อยๆนิยมใช้กันนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นตัวล็อก มีตัวล็อกสองชั้นนะคะ ตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เนี่ยเขาก็จะมีตัวล็อกให้นะคะ สายล็อกให้ตรงนี้นะคะ เวลาใส่เข้าไปแล้วเราก็รูดล็อกตรงนี้นะคะ เป็นผ้าดิบนะคะ นี่เขาเรียกผ้าดิบนะคะ เห็นชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็กลุ่มนักเรียนนะคะ นักเรียนแบบนักเรียนชั้นประถมหรืออะไรแบบนี้ที่ไปกิจกรรมการเดินป่าของนักเรียนก็จะชอบใช้กันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นิยมนะคะ ในกลุ่ม เอ่อ เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้า ถ้าใช้งานไม่บ่อย หลายคนก็จะ เอ่อ เลือกที่จะใช้รุ่นนี้กัน เพราะว่าสีขาวเวลาทากเกาะก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ มาถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบความกระชับนะคะ เวลาใส่อะเขาก็จะเหมือนถุงเท้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาก็จะเคลือบ เอ่อ สารกันทากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นเหมือนถุงเท้านี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นถุงเท้าเลยแหละ <laughs> เป็นถุงเท้านะคะ โฟกัสไหมเอ่ย นี่นะคะ เป็นถุงเท้า เป็นถุงเท้าผ้ายืดๆแบบนี้นะคะ เวลาใส่นะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือกันทากเหมือนถุงอื่นๆทั่วไป แต่ว่าความแตกต่างก็คือสำหรับบางท่านที่เดินป่าเราจะเห็นว่าเหมือนใส่ เอ่อ ใส่กางเกงที่แบบว่าเหมือนเน้นกระชับอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความกระชับเขาก็จะชอบใส่แบบนี้กันนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ก็คือแบบว่าใช้ ก็เหมือนถุงเท้านะเนาะแบบว่าใช้สักพักหนึ่งตามส้นเท้าหรืออะไรแบบนี้ก็จะบางไปตามตามอายุการใช้งานนะเนาะ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นรุ่นที่ นักเดินป่าที่เดินบ่อยๆหรือเป็นกิจกรรมที่เขาเข้าป่าบ่อยๆเขาก็จะนิยมใช้รุ่นนี้กันนะคะเพราะรุ่นนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะใส่สบายนะคะแล้วก็แห้งเร็วนะคะก็จะแห้งง่ายเพราะว่าผ้าเขาเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะเคลือบสารกันทากเหมือนกันนะคะเคลือบสารกันทากตัวนี้จะให้ความนุ่มสบายนะคะ free size เหมือนกันนะคะความยาว ของถุงกันทากนะคะเจ็ดสิบห้าเซน free size นะคะตัวล็อกมีสองชั้นนะคะล็อกสองชั้นเดี๋ยวใส่ให้ดู ใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ อ๋อไม่เห็น <laughs> กล้องไม่เห็นนะคะไม่เป็นไรค่ะก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเป็นรูปถุงเท้าเนาะใส่เป็นใส่ free size ล็อกสองชั้นล็อกตรงหัวเข่าแล้วก็ล็อกด้านบนอีกมาหนึ่งอยากให้เห็นผ้าใกล้ๆกันชัดๆไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นะคะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ นักเดินป่าหลายๆท่านนะนิยมมากเลยเพราะว่าผ้าเขาแบบนุ่มมากเลยนะคะนุ่มจริงๆนะคะแล้วก็มีให้เลือกสองสีด้วยกันมีสีเขียวอย่างนี้ที่แบบว่าสวยๆถ้าใครชอบแบบสายเขียวก็เนี่ยเลยค่ะสีเขียวแล้วก็สีอันนี้ก็คือสีอะไรออกสีบราวน์เนาะ สีน้ำตาล <laughs> นะคะก็จะรุ่นนี้ก็จะมีสอง สองรุ่นด้วยกันตัวนี้ก็ราคาขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะแอดมินก็จำไม่ได้อันนี้อยู่ที่ ราคาน่าจะประมาณอยู่สี่ร้อยกว่าบาทนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะหาดูได้นะคะคือที่นี่เลยก็ดู ตามสต็อกนี้เลยค่ะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นที่นิยมใช้กันมากนะคะถุงกันทากไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เฉพาะหน้าฝนนะคะเพราะว่าทากเนี่ยเวลาเข้าป่าดิบชื้นเนี่ยนะคะก็จะมีในป่าดิบชื้นหลายๆที่นะคะบางทีก็ไม่ใช่ฤดูฝนแต่ก็มีทากนะคะเพราะว่าป่าดิบชื้นเนี่ยในบางที่ก็มีทากทั้งปีนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าการ อย่างน้อยคลิปนี้ก็ให้ทุกคนได้เลือกใช้ถุงกันทากให้เหมาะกับตัวเองนะคะจะชอบแบบแนวกระชับคล้ายๆถุงเท้านะคะก็เป็นตัวนี้นะคะใส่แล้วมันก็จะกระชับรัดแน่นเหมือนเราใส่ถุงเท้านี่นะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นถุงเท้ากันทากนะคะสำหรับตัวนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะใส่สบายนุ่มนะคะแล้วเวลาอากาศเย็นๆนะถ้าเขาแห้งคือคุณสมบัติเขาแห้งง่ายด้วยนะคะแห้งเร็วแล้วก็ให้ความอบอุ่นได้ด้วยนะคะอันนี้คือรีวิวจากจากผู้ที่ใช้กันนะคะเขาก็เข้ามารีวิวให้นะคะและสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะเป็นผ้าผ้าดิบนะคะผ้าฝ้ายดิบสีขาวเวลาทากขึ้นเกาะก็เห็นได้ชัดเจนนะคะชอบรุ่นไหนก็ ทักมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ